น้ำปั่นน้ำชาไอ้พวกน้ำปั่นน้ำส้มน้ำส้มอะไรที่มันเป็นหัวชงหัวเชื้อทั้งหมดอ่ะเธอต้องลดอันนี้ก่อนอันนี้คือข้อที่หนึ่ง
แต่น้ำน้ำผลไม้นี่คือเราก็
น้ำผลไม้มึงก็ยิ่งห้ามกินไข่เพราะว่าอีน้ำผลไม้เนี่ยคือตัวดีเห็นไหมฉันบอกเธอแล้วเธอบอกว่าเธอไม่กินน้ำหวานแต่เธอกินน้ำผลไม้ใช่ไหมน้ำผลไม้นี่ตัวดีเธอน้ำตาลฟรุกโตสเยอะมากไม่ work ไม่ work อัลตราซาวด์ช่องท้องใช่ไหม
ค่ะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะได้แล้วอัลตราซาวด์ช่องท้องของเธอนี่มีไขมันในช่องท้องเกรดหนึ่งคือปกติไขมันในช่องท้องก็จะมีหลายเกรดศูนย์คือไม่มีหนึ่งคือมีเล็กน้อยสองคือปานกลางสามคือมากมากโขเวลาเจอไขมันในในตับเออนี่เรียกไขมันพอกตับเนาะซึ่งจริงๆแล้วไม่ได้กินเหล้าไม่ได้กินเบียร์ไม่สูบบุหรี่โอเคอันนี้ก็คือว่ามันก็เป็นจากเรื่องอ้วนนั่นแหละเราอธิบายให้เธอฟังง่ายๆทีนี้เขาไม่งงเวลาเรากินเข้ามาเนี่ยเรากินข้าวเรากินแป้งเข้ามากินขนมปังกินขนมเค้กกินอะไรก็ตามสุดท้ายที่ร่างกายได้คือน้ำตาลน้ำตาลที่ได้มาก็จะเป็นแดงเหลืองเขียวแดงก็ชื่อกลูโคสเหลืองก็ชื่อฟรุกโตสเขียวก็ชื่อกาแลคโตสอ่าใช้คำนี้ก่อนแล้วกันจะได้ไม่งงนะซึ่งแดงเนี่ยก็คือกลูโคสที่เวลาไปวิ่งไปวิ่งไปวิ่งแล้วเขาก็กินน้ำกลูโคสให้ให้มันแบบดีขึ้นไอ้นั่นคือกลูโคสกินแล้วเซลล์เอาไปใช้ได้เลยส่วนฟรุกโตสก็คือน้ำตาลที่ส่วนใหญ่มาจากพวกผลไม้น้ำผลไม้น้ำเชื่อมน้ำอ้อยต่างๆนานาพวกนี้กินปุ๊บเขาไปอยู่ที่ตับพอมันไปอยู่ที่ตับปุ๊บมันก็จะเปลี่ยนเป็นพลังงานให้มันเป็นรูปแบบของไตรกลีเซอไรด์หรือไขมันซึ่งถ้าเกิดเธอใช้เยอะมันก็ไม่เก็บแต่ถ้าเกิดเธอใช้น้อยมันก็เก็บมันก็เลยเป็นไขมันพอกตับของเธอเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ยังพูดอยู่เสมอนะถ้าเกิดว่าอยากลดไขมันพอกตับอะเอาจริงๆมีสามอย่างอย่างที่หนึ่งคือลดเอาข้าวคือไม่ได้บอกว่าไม่ให้กินข้าวให้กินได้แต่ต้องจำกัดปริมาณข้าวคือต้องลดน้ำตาลฟรุกโตสอันนี้เป็นเรื่องสำคัญน้ำตาลฟรุกโตสอยู่ในไหนบ้างน้ำปั่นน้ำชาไอ้พวกน้ำปั่นทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยใส่น้ำเชื่อมหมดไม่ว่าจะเป็นไซรัปรู้จักไซรัปใช่ไหมที่เธอชอบแอบชงให้เด็กๆกินอ่ะเออเออน้ำส้มน้ำส้มอะไรที่มันเป็นหัวชงหัวเชื้อทั้งหมดอ่ะมันใส่อันนี้แหละเธอต้องลดอันนี้ก่อนอันนี้คือข้อที่หนึ่ง
แต่น้ำน้ำผลไม้นี่คือเรา
น้ำผลไม้มึงก็ยิ่งห้ามกินไข่เพราะว่าอีน้ำผลไม้เนี่ยคือตัวดีเห็นไหมฉันบอกเธอแล้วเธอบอกว่าเธอไม่กินน้ำหวานแต่เธอกินน้ำผลไม้ใช่ไหม
ไม่ได้กิน
แล้วเธอพูดทำไม
ก็ถามอยู่ว่ากินได้ไหม
น้ำผลไม้นี่ตัวดีเธอน้ำตาลฟรุกโตสเยอะมากไม่ work ไม่ work
ก็มีพี่ที่บ้านนะชอบบอกว่าให้กิน
พี่ที่บ้านอีกแล้ว คนที่แล้วก็บอกว่าป้าข้างบ้านบอกให้กินนมถั่วเหลืองเวลาเป็นมะเร็งเต้านมนั่นก็ผัวปอกน้ำมะพร้าวให้กินทุกวันเป็นมะเร็งเต้านมคนข้างบ้านให้กินน้ำผลไม้อีกแล้วอืม กินได้นะแป้งกินข้าวได้ไม่ห้ามเลยแนะนำว่าเป็นข้าวพวกข้าวกล้องหรือข้าวอะไรพวกนี้ก็ได้ลดปริมาณเรื่องอาหารให้ดีอะไรที่เป็นแป้งที่เป็นขนมหวานที่เป็นขนมเค้กพวกนี้ควรจะตัดก่อนเพราะไม่งั้นเนี่ยตับพังแล้วกินอะไรได้บ้างที่จะทำให้ไขมันดีเข้ามาได้ก็คือจะต้องกินพวกไขมันที่เป็นกลุ่มพวกอะโวคาโดน้ำมันมะกอกโอเมก้าสามปลาแซลมอนปลาอะไรพวกนี้กินได้ถามว่ากินหมูติดมันได้ไหมตรงไปตรงมาคืออย่า ฉันแนะนำว่าเธอควรจะกินโปรตีนที่มันมาจากพวกเนื้อสัตว์ที่เป็นเนื้อขาวเช่นเนื้อปลาเนื้อไก่อันนี้โอเคปลามันก็ไม่อร่อยหรอกเธอแต่เธอก็ต้องยอมรับก่อนว่ามึงก็ต้องยอมว่ามึงมึงไม่อร่อยอ่ะเพราะมึงเป็นโรคอ่ะเออถูกป่ะ
ใช่
ข้อสองคือเพิ่มการเอาออกลดการเอาเข้าเสร็จใช่ไหมเพิ่มการเอาออกก็คืออะไรอ่ะออกกำลังให้เยอะขึ้นเธอไปเธอไปทำงานเธอเดินไปไหม
ขี่มอไซค์
ไกลบ้างไหมจากจากบ้านเธอ
ก็ประมาณสิบห้านาที
เธอก็ลองจอดรถไกลนิดนึง เธอก็เดินเยอะๆหน่อย หรือตอนเช้าเธอตื่นมาเธอก็ทำงานบ้านบ้างสิจ๊ะเธอทำให้เยอะขึ้นหน่อยได้ไหม
จะพยายาม
อย่าอย่าใช้คำว่าจะพยายามสิ
ต้องทำให้ได้
เออเธอต้องทำให้ได้ทุกวันคือฉันว่าอย่างนี้เธอตอนเช้าเธอทำสิบนาทีสิบห้านาทีก็ได้แล้วเย็นเธอก็ทำสิบห้านาทีก็ได้ถ้าเกิดเธออ้วนแล้วเธอทำไม่ไหวอันนี้เรื่องจริงคือมึงทำไปก่อนเถอะมึงจะแบบว่าคนที่แบบว่าต้องสามสิบนาทีสี่สิบห้านาทีเออเข้าใจคือมึงเก่งแต่ว่าคนที่หมดกำลังใจอย่างเธอคนที่ท้อแท้คนที่ทำไม่ได้มันมีเยอะแยะเพราะฉะนั้นเธอทำก่อนสิบนาทีเฮ้ยเอาอีกนิดนึงวะคิดถึงหน้าผมไว้กูมีแรงนั่นแหละกับมึงนี่แหละอะรอบหน้ากูจะได้ไม่เจอมึงด่าอะไรแค่นี้คนไทยชอบกลัวหมอเพราะกลัวหมอด่าหมอนี่เป็นอาชีพที่ด่าคนไข้ได้เมื่อก่อนฉันก็ชอบด่าคนไข้ให้ลดความอ้วนแล้วฉันก็เจอคนไข้ชอบพูดว่ามึงก็อ้วนเหมือนกัน ออกกำลังกายรูปแบบไหนก็ได้ให้มันมีเหงื่อออกบ้างวันหนึ่งหรือว่าให้ลองอดอาหารดูลองงดมื้อเย็นดูหรือถ้าเกิดเธอจะกินมื้อเย็นเธอก็อย่ากินเกินหกโมงเย็นแล้วก็เธอก็ต้องป้องกันการอักเสบการอักเสบที่ว่าก็คือตับอักเสบเพิ่มขึ้นใช่ไหมเธอดีอยู่แล้วเธอไม่ได้มีเรื่องของเหล้าเบียร์บุหรี่อยู่แล้วใช่ไหมการลดการอักเสบคือการลดการกินยาที่มันเกินความจำเป็นเช่นยาพารายาอะไรต่างๆนานาถ้ามันไม่เจ็บไม่ปวดมากก็ไม่จำเป็นต้องไปกินยาต้มยาหม้อยาลูกกรยาแก้ปวดแก้ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อโน่นนี่นั่นคืออะไรที่มันไม่จำเป็นอย่าไปกินบางอันกินได้บางอันกินไม่ได้นึกออกไหมเออคือเอาอะไรที่มันกินแล้วมันช่วยได้เดี๋ยวบอกเอามาถึงมาถามแล้วกันโอเคไหมสรุปสามอย่างลดการเอาเข้าเพิ่มการเอาออกแล้วก็ป้องกันการอักเสบสำคัญคือการอักเสบของเธอคือการอ้วนโอเค